กลุ่ม อันนี้ก็เรียกว่าเป็นกลุ่มคำกริยานะคะแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันจะใช้กับตัวไหน
Mak mek ใช่ไหมจำ
ใช่ที่ลงท้ายด้วย mak mek คำที่ลงท้ายด้วย mak mek เนี่ยจะเป็นคำกริยา เพราะว่าคำในภาษาตุรกีบางคำเนี่ย มันเป็นคำโดดๆเป็นคำนามเขียนเหมือนกันต่างกันนะยกตัวอย่างเช่นอะไร เช่นคำว่า yaz ใช่ไหมคะ yazmak
ค่ะ
นะ yazmak ตัวนี้แปลว่าอะไรคะ
ใช่ Mak แปลว่า
เออ
sleep
แปลว่านอนใช่นอนนะคะ
นอนค่ะนอน
อันนี้ถ้าเป็นคำกริยานะคะแปลว่านอน แต่ว่าถ้าเป็นคำนามแปลว่าเรือยอชต์
เรือยอชต์เหรอ
ใช่ใช่นี่ใช่ใช่นี่แหละคือความหมายความต่างของภาษาตุรกีว่าเอ้ยทำไมเราต้องรู้ในเรื่องของ grammar เพราะว่าเขาจะแยกกลุ่มคำให้เราเห็นชัดเจนนะคะอย่างเช่นกลุ่มคำกริยาเนี่ยเขาก็จะลงท้ายด้วย mak mek นะคะ
ค่ะ
ก็จะทำให้ทราบว่ากลุ่มคำนี้คือคำกริยานะคะ
ค่ะ
yazmak แปลว่านอนเนี่ยเช่นนอนเล่นเนี่ยนะฮะมันยังไม่ถึงกับนอนหลับ ถ้าเป็นนอนหลับนี่ใช้คำว่า uyumak
อ่าฮะ
นะ <laughs> นะ uyumak แปลว่านอนหลับอยู่ใช่กำลังนอนหลับอยู่
นอนเล่น
ถ้าเป็น uyumak นะคะ
mak แปลว่าย้ายที่อยู่
taşınmak ใช่ taşınmak นะคะแปลว่าโยกย้ายเคลื่อนย้ายนะคะ
move
คนตุรกีเนี่ยเขาจะใช้บ่อยคำนี้
เคลื่อนย้าย
เพราะว่าเขาจะต้องย้ายบ้านกันบ่อย <laughs> taşınmak นะคะ ต่อไปค่ะ
อ่า Beklemek
เยี่ยมมาก
รอ
Beklemek แปลว่ารอนะคะ
ค่ะ ก็ Çalmak
เออ
แปลว่า
ใช่
เล่นเล่นแบบที่มีเสียงอย่างเช่นเล่นเปียโนเล่นกลองเล่นกีตาร์
ใช่ ถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะ
Yatmak
Yağmak ตัวนี้แปลว่าตก
ยาก
นะฮะ
ตกหิมะตกฝนตก
ตก ใช้กับเช่นกรณีฝนตกหิมะตกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ต่อไปค่ะ
ครับ Oturmak แปลว่า
Oturmak
จะอาศัยอยู่
นะแปลว่าอาศัยอยู่หรือแปลว่านั่งอยู่ก็ได้นะคะ
นั่งอยู่
นะตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับเหตุการณ์ที่เราใช้นะคะ
อาศัย นั่ง
แต่คำที่ใช้เหมือนกันอีกคำก็คือเช่นคำว่าอะไรคะ yaşamak นะคะ
Yaşamak
Yaşamak แปลว่าอาศัยอยู่ oturmak นะคะ ก็มีความหมายแปลว่าอาศัยอยู่ได้เช่นเดียวกัน
ต่อไปก็ นะ Söylemek พูด
Söylemek แปลว่าพูดนะคะ
บอก
หรือว่าใช้ในกับกรณีที่ร้องเพลง ก็ได้
ค่ะ
นะ
Yapmak ทำ
เสียงหาย yapmak แปลว่าทำนะคะ ไม่เป็นไรเนี่ยนะคนเรานะมีความพยายาม <laughs> นะอุปสรรคไม่ใช่ปัญหา <laughs> อุปสรรคไม่ใช่ปัญหา
เมื่อวานยังคุยกันดีๆอยู่เลยอะ
ต่อไปค่ะ
Yürümek
Yürümek
Yürümek เดิน
Yürümek แปลว่าเดิน ต่อไปอะไรคะ
เดินค่ะ Okumak แปลว่าอ่านหรือแปลว่าเรียน
ได้ okumak นะมีความหมายแปลว่าอ่าน หรือแปลว่าหรือในนี้ความหมายหนึ่งแปลว่าเรียนก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ
Gitmek ไป
Gitmek ไปนะคะ
ใช่เพราะว่าหนูได้คำศัพท์เยอะเลยที่พี่ให้
ใช่ไหมคะ Gitmek นะแปลว่าไปนะคะ
ใช่
ตรงข้ามกับ gitmek คืออะไรคะ
เออ
Gelmek นะคะ
มา Gelmek มา
Gelmek แปลว่ามานะคะ
ไปมาแล้วก็มีคำศัพท์บ้างหนูจดไว้ละ
ใช่
พัก
Kalmak แปลว่าพักอยู่อาศัยอย่างเช่นอยู่นัก
อาศัยอยู่
เรียนนักศึกษาอยู่หอพักอะไรอย่างเงี้ยหรือไปพักตามโรงแรมต่างๆที่อยู่ในช่วงระยะเวลาที่ ไม่ได้ยาวนานนะคะ ต่อไปค่ะ
ค่ะ อ๋อ Çıkmak ออกไป
Çıkmak แปลว่าออก
ออกไปแบบระยะสั้นๆเพิ่งออกไป
ใช่
จากนั้นแบบ
นะคะเช่นเหมือนเวลาเราไปทำงานนะคะเราเลิกงานเสร็จแล้วเราก็ออกจากที่ทำงาน <laughs> เนี่ยในลักษณะแบบนั้นนะคะออกจากบ้านออกจากห้องอะไรเงี้ยนะคะต่อไปค่ะ
ค่ะ ค่ะ İçmek แปลว่าดื่ม
içmek แปลว่าดื่มนะคะใช้กับเครื่องดื่มทุกชนิดนะคะ ดื่ม içmek นะคะต่อไปค่ะ
Başlamak
บ้าน
เริ่ม start
เริ่มต้นอย่างเช่นเริ่มต้นทำงานเริ่มต้นเรียนอะไรลักษณะนี้นะคะเราก็จะจับกลุ่มคำ
เริ่มต้น
ตอนนี้เราเรียนรู้กลุ่มคำกริยาแล้วเราก็จะมาจับกลุ่มคำกริยาที่ใช้กับกลุ่มคำนามนะคะ ต่อไปค่ะ
ค่ะ Yazmak แปลว่าเขียน
Yazmak แปลว่าเขียนอย่างเช่นเขียนจดหมายนะคะ เขียนหนังสือนะต่อไปค่ะ
ค่ะ İzlemek แปลว่าดูเช่นแบบดูหนังดูรายการ
İzlemek ใช่ เช่นดูหนังนะดูละครชมการเล่นฟุตบอลอะไรก็ตามแต่ที่เรามีการนั่งชมอยู่กับที่อย่างเงี้ย <laughs> นะคะ İzlemek นะคะต่อไปค่ะ
ค่ะ ต่อไป Yakışmak แปลว่าเหมือน
Yakışmak
เหมาะสมเข้ากันเหมาะสม
ใช่เข้ากันเหมาะสมดีอย่างเช่นเราใส่เสื้อผ้าชุดนี้อู้ดูดีดูเหมาะสมจังเลยนะคะตัดผมทรงนี้โอ้ดูดีดูเข้ากันดูเข้ากับบุคลิกเนี่ยเขาจะใช้คำว่า Yakışmak หรือเวลาเราพูดอะ Yakışmış ก็ได้นะคะ Yakışmış ก็จะเป็นอีกรูปการหนึ่งนะคะรูปการหนึ่ง นะใช้กับคำกริยานะคะเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มคำกริยาที่เรา
ค่ะ อ่า
มักจะใช้ในชีวิตประจำวันนะคะกลุ่มคำนี้นะคะ